บายดีป้าลุง แม่ตี
สบายดี
สุดหรือบ่ร้อย
หันไป
สุดแล้ว
ดูร้อย ไปให้มันถ่ายเพิ่นก่อน
จ้าเอ จ้าเอ ซี่ให้ยังก็ทางขยะนะฮะ
เอาทุญา
สบายดีป่ะลุง
สบายดี
สบายดีป่ะลุง เอาเต้นเต้นเอาเอาเต้นเต้นเอาเอา
เอาเลย สบายดีป้าลุงเอาเฮ็ดบัดนี้เฮ็ด บัดนี้บ่เฮ็ด
สี่ทางขยะอยากลงทางขยะบ่ได้นะ
ไปเบิ่งดูแม่ผู้ไป น้องบ่ทุญานี่ โอ้ แม่เอ้ยไปป้า อ้าวไปเอ้ยไปประเทศน้อย
ดูก่อนดูก่อน
เฮ็ดไหมเฮ็ดไหม เก่งเก่ง บัดเอ้ยไปประเทศ ครึ้มเนาะเฮ้ยเนาะ ครึ้มลมบ่หรือครึ้มฝน
ครึ้มลม
นั่งนั่งนั่ง เออนั่งลูก มีหดอยู่ มีหดมีหดอยู่ เอาเฮ็ดยาว อ้าวคนไทยก็ว่าจะว่า
หืมเว้าบ่เป็น
เลย
อดเพราะมันบ่ง่ายพี่น้องบ่ได้หดหลาย
หดจะมันเป็นน้ำแล้วเฮ้ยมันจังหึง
โอ้อันนี้มันก็คุ้มมืออยู่
มันก็คุ้มดี ฮ้านเปิดแล้วเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
ไปถ่ายไปกิน
จ้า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  จ้าจ้า จ้าจ้า
ร้านกับข้าวก็เปิด ร้านขนมเครื่องใช้ น้ำอัดลม น้ำดื่ม
จ้าจ้า
เปิดแล้ว เล่เข้ามา เล่เข้ามา พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย บ้านใกล้เฮือนเคียง บ้านไกลต่างประเทศ บินตรงมาได้เด้
โอ้ย บินตรงมันก็ไกลแล้วบ่
มันก็บ่ไกลเลยบินตรง
บินตรงมาบ่
โดย
เอ้า อันเครื่องบินมันอยู่ในนี่บ่ จั่งสิบินตรงมาได้นะ
อ๋อ ก็นี่นี่แหละ ลงมาให้หน้าเลย
บ่ เขาบ่ฮู้จักลงดอก
ก็มินเด้อ
โอ้ย คือโหดเป็นน้ำบัดนี้
เอาแม่ห้องน้องห้องอยู่
เออ นะ
นี่ รถทางนี้ได้ปะ
โอ้ย รถยังก่อนนี่นะ
เอ้า มันจะบ่ง่ายเนาะนี่
บ่ต้องบีบเลย ให้มันไหลโจกๆ โลด
มันก็มีน้ำหลายแล้วบ่
มันเป็นขุม คันบ่บีบนะ
ก็ว่าอยู่จ้ะ
มันลงแฮงโจกๆ มันเป็นขุม
โจกๆ
ไป ฝรั่ง แม่สิขึ้นเหยียบเทิงนะบ่
ถือข่อยได้เลย เจ้านี่ก็ได้
ไปกินข้าวโพดลูกกิน
บ่แม่นข่อยได้ ไว้เบิ่งดากจริง <laughs> ล้างขี้ไก่เด้อหันนะ
นี่ละนี่เด้
ฮะ มาบ่ ถือข่อย
แต่ว่ามื้อนี้น่าสิฝนตก เพิ่งว่าป้าขึ้นบ่
เออ น้องมา ถึงผ้าสดใส
เป็นผ้าสดใส เป็นผ้าสดใส ขึ้นกะนอนแล้วก็ลุกมา ลูกโตเฮ้ย
เฮ้ย ยังก็เป็นอ่ะ
ลุกมากิน
นั่นแหละ จักโมง
3 ทุ่ม
2 ทุ่ม บ่แม่น 3
เออ จะมาแม่แล้ว จะมาแม่แล้ว
กูเทนมาเลย เทนมาเลย
นั่นๆๆ
เทนเรื่อยแคท ตามแม่ติงไว้ตลอดที่ ตลอดทาง มาแต่ตลาดบ่นะ
โอ้ได้เต็งอาบเลยได้ ไปขอเวลาเขา10 นาทีมันก็
พอเวลาใคร
ขอเวลาก็นอนเฮ้ยมีแต่เสียงนำ
บัดมาดิ
มันมาผัดให้หมูขา
พูนไปเบิ่งด้วยแคทได้ยังมา เป็นบอลลูน
อันนี้ของประเทศลูก
ซื้อมายังหมักเล่น ซื้อมาเก็บ
อันนี้ของประเทศ อันนี้ของค่อยมะพริกมะเขือลูกชิ้นปิ้งไก่ช้องไม้
อย่าเกิด
อย่างงัวเดียวจัด มันบ่มีหยังเลยคนไร้กว่าเครื่อง
เครื่องมาแล้วเนาะ
ของไทยโบราณกับคนไร้ มียังมีแต่เขียดกับหมูนี่แหละ เขียดน้อยนะลายโพดลายโพมีอยู่กูเจ้า
แม่ติ๊งถ่าย10 นาที อันนั้นนะให้คอย
ร้อยประดำเอาอันทงเครื่องจะลงไป
ซื้อซุปดำดำ เราขึ้นมาแล้ว
เบิ่งเบิ่งเมสีฮดนึง
เราลงบ่อเลยนะ
ฮะ
เราลงบ่
ว่าว่าสันอยู่กับเพื่อนว่าเราได้กูหิวเอาทงเครื่องก็ว่าสันแต่น่ะทงเครื่องนะคะเอาไป บ่เกินยักเรื่องอย่างจะมาหอซะได้เธอลบลงไปอีก
ว่างั้น โลไปอีกวะ
เออ
ที่ว่ายังแต่ว่าส่งเครื่องลานหมอเหรอ
ลอยลงเมื่อก่อนกินข้าวแล้วสิขึ้นมาเก็บปลาขี้เหล็กไปแกงใส่ไข่มดแดง
มีบ่ตัวนี้
เออ เดี๋ยวเห็น งามงาม ไปนอนมาฟาร์มมาเก็บก่อนเขาจะเอาไปกินก่อน
ปลูกเบิ่งดูลูกค้ามาแล้วเนาะลูกค้าเขาละ
บ่
สลายไผนี่เก็บไปใส่ขยะได้นี่
โมโหเด้อ
ยืนขึ้นยืนขึ้น ยืน
ว่าเที่ยวหลังตีนสองสามเทื่อเลย
ตีนเปื้อนมันบ่รู้สึกบ่ดี
เอามา
มาทิ้งขวดกะปูว่าเอามานำ
เอาปิ้งเอามา น้ำหากะนอนก็ตื่นมา
ลุกมาเล่นแต่ตี 2 จนตี 4
ขยะ ขยะ
หมอบ่เห็นข่อยบ่มาติ
ข่อยลักเนี่ย มันอยากไปหาเจ้า
<laughs> มาเจ้านี่เนาะ ถ่ายให้เด้ กิน ก้าวเลยมาติ
ไปถ่ายมาทำกับกิน
จ๊ะเอ็ดหยังไงเติดดอยจิก
สบายดีป้าลุง ตุย่ากัน
จิก จ้ะ
สบายดีป้า โอ้ แม่เจ้าน่ะเอาซาเล้งลงตลาดพุ้นน่ะลอย
หือ
แม่เจ้าเก่งนะ
แล้วไปผู้เดียวนะ โอ้ย จ๊ะไอ้ จ๊ะอี
บ๊ายบายลุงแขก บ๊ายบายลุงแขก บ๊ายบายลุงแขก
เก็บเงินแล้วบ่
ทางนี้เอาสะแลงบังเอาพี่น้อง กลางคืนแล้วคน ย่านคนมาส่อง ก็เลยเอาสะแลงมาบังเอา เบิ่งผาด่างงามขนาดมื้อนี้ คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เขยหล่าแด่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี